สวัสดีครับ พบกับผมไอซ์นะครับ วันนี้ผมจะมาพับหอยทากสวยๆกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือตัวแรกของผมนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สมจริงด้วยนะครับ สวยงามนะครับ อุปกรณ์ก็คือใช้กระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ หรือใช้ เอ สี่ แล้วตัดเอาได้นะครับ ถ้าใครสังเกตช่องของผมครั้งนี้เปลี่ยนฉากใหม่ และหน้าปกใหม่นะครับ เริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกให้เราพับกระดาษเป็นมุมสามเหลี่ยม แบบนี้นะครับจากนั้นต่อมาให้เราพับครึ่งนะครับ ให้ประกบกันแบบนี้นะครับ จากนั้นกางออกนะครับ และให้เราเลือกข้างใดข้างหนึ่งที่เราถนัดนะครับ ให้เราพับข้างที่เราถนัดนะครับ พับเฉียงลงมาให้ประกบตามรอยเส้นกึ่งกลางแบบนี้นะครับ มันจะมีเส้นที่เราสามารถมองเห็นได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราพับมานะครับ และจากนั้นกางออก และให้เราใช้มือสอดเข้าไปทางช่องนี้นะครับ ให้เราสอดเข้าไปจนสุดเลยนะครับ และจากนั้นพับลงมานะครับ และใช้นิ้วอีกข้างกดด้านบนลงมาในขณะที่มืออีกข้างของเราจับด้านล่างไว้นะครับ แบบนี้นะครับจากนั้นต่อมาให้เราพลิกกลับนะครับ และพับเหมือนเดิมเลยนะครับและทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าใครสังเกตช่องของผมก็เปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยนะครับ เป็นโฉมใหม่นะครับ จากนั้นจะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อมาให้เราพับด้านข้างนี่นะครับ ให้เราพับเฉียงเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้ประกบกับเส้นกึ่งกลางเหมือนเดิมนะครับ เราสามารถมองได้นะครับ และจากนั้นให้เรากางออกนะครับ และใช้นิ้วสอดเข้าไป และดันตรงสันที่เป็นรอยกึ่งกลางนี่ดันลงมานะครับ และพับไปด้านข้างนะครับ และพับลงตามรอยเลยนะครับ ตามรอยที่เราพับนะครับเสร็จแล้วจะได้เป็นรูปแบบนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมยาวๆนะครับ ต่อมาให้เราทำแบบนี้ทั้งหมดอีกสามมุมที่เหลือเลยนะครับ ผมขอกอคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับอ่าผมก็ทำครบทุกมุมแล้วนะครับ จะได้เป็นรูปแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เราพับมุมตรงนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ให้เราพับเป็นลักษณะเฉียงนะครับ ให้มาติดประกบตามรอยเส้นกึ่งกลางนะครับ ตามรอยเส้นเลยนะครับ พับทั้งสองข้างนะครับจากนั้นกางออกนะครับ และให้เราใช้มือดันตรงนี้ขึ้นนะครับ และสอดเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปเยอะๆเลยนะครับ และพับด้านข้างเก็บเข้าไปข้างในตามรอยที่เราพับเลยนะครับ มันจะอัตโนมัติเลยนะครับ จากนั้นเอาลงนะครับ เมื่อเสร็จแล้วจะได้เป็นรูปแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ปลายแหลมๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูอีก ครั้งหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะพับเฉพาะด้านที่เป็นเส้นตรงนี้นะครับ เป็นรอยเส้นตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น ด้านโล่งแบบนี้ที่มีแค่รอยเส้นกึ่งกลางเราจะไม่พับนะครับ ให้เราพับเฉพาะมุมนี้นะครับ อ่าก็ ผมทำให้ดูอีกรอบไปแล้วนะครับ เอาละครับผมจะขอทำมุมที่เหลือนะครับและผมก็ขอกอคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าผมก็ทำครบทุกมุมแล้วนะครับ ต่อมาให้เรา พับตรงนี้เก็บเข้าไปนะครับตรง ปลายสามเหลี่ยมนี่นะครับ โดยการให้เราจับ ปลายแหลมตรงยาวๆนี่ไว้นะครับและกางออกนะครับ และให้เราใช้นิ้วดันตรงนี้เข้าด้านในนะครับ ดันเข้าไปนะครับ ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับและพับเก็บเลยนะครับ เมื่อทำถูกจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น รูปแบบนี้นะครับ ทำไปให้ครบทุกมุมเลยนะครับ อ่าผมก็ทำครบทุกมุมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมา ให้เราหันไปทางด้านที่เป็นด้านโล่งแบบนี้นะครับ ให้เราหันทั้งสองด้านนะครับ โดยที่ให้ด้านข้างแบบนี้เป็นลักษณะที่เท่ากันด้วยนะครับ เราสามารถดูได้นะครับ อ่าให้เป็นรูปแบบนี้นะครับ ให้มีปลายแหลมที่เท่ากันทั้งสองด้านนะครับ และด้านบนกับด้านล่างจะเป็น รูปแบบโล่งๆแบบนี้นะครับ จากนั้นต่อมาให้เรา พับ เฉียงตรงด้านนี้นะครับ พับเฉียงทางด้านข้างแบบนี้นะครับ ให้ตรงตามรอยเส้นกึ่งกลางนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของลำตัวนะครับ พับไปตามแนวยาวเลยนะครับ พับทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะครับ จะได้เป็นรูปแบบนี้นะครับ เมื่อทำเสร็จนะครับ ต่อมาให้เราพับ ด้านข้างตรงส่วนข้างล่างนี่นะครับพับเฉียงตามรอยเส้นกึ่งกลางเหมือนเดิมนะครับ พับเฉียงเป็นลักษณะนี้นะครับ ตามแนวยาวนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากางตรงนี้ออกนะครับ และให้เราพับ ด้านล่างนี่ให้พับตามรอยเดิมนะครับแต่พับไปด้านหลังนะครับ เป็นการพับเก็บนะครับ อ่าจากนั้นต่อมาให้เราพับ ตรงปลายด้านข้างนี่นะครับให้เราพับ เก็บเข้าด้านในนะครับ พับเป็นลักษณะตามแนวยาวเหมือนส่วนข้างบนนี่เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เราสามารถพับตรงนี้หัน ไปทางด้านตรงข้ามที่เราจะพับไว้ก่อนได้นะครับเพื่อเป็นการ หลบนะครับ ให้เราพับได้สะดวกขึ้นนะครับ เมื่อพับแล้วนะครับให้เราพับด้านล่างด้วยนะครับ ทำเหมือนมุมข้างบนเมื่อกี้เลยนะครับ และจากนั้นข้างนี้และ อีกสองมุมที่เหลือของข้างนี้นะครับก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ผมก็ทำครบทุกมุมแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะรูปแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราพับ ด้านนี้ลงนะครับให้เราพลิกกลับและพับลงนะครับ พับลงให้ประกบกับตรงนี้เลยนะครับ เป็นลักษณะเส้นตรงนะครับ และจากนั้นให้เราพลิกกลับนะครับ และให้เราพับ ปลายด้านข้างนี่พับเฉียงลงมานะครับ พับลงมาเยอะๆเลยนะครับ พับและให้เหลือที่ตรงนี้ไว้ประมาณ หนึ่งเซนครึ่งนะครับ ให้เราพับมาทั้งสองข้างนะครับ และจากนั้นกางออกนะครับทั้งสองข้างนะครับ และให้เราใช้นิ้วสอด ตรงนี้ เพื่อให้มันกางป่องขึ้นและใช้นิ้วอีกข้างดันตรงนี้และจับจีบตรงปลายแหลมและ พับกดลงเลยนะครับตามรอยที่เราพับเลยนะครับ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ จากนั้นต่อมาให้เราพลิกกลับนะครับ และให้เราพับตรงนี้นะครับ พับมาเป็นลักษณะเส้นตรงนะครับ พับมาด้านหน้าแบบนี้นะครับ พับทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ให้ปลายของมันประกบตามรอยกับเส้นกึ่งกลางตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตามรอยนะครับ เมื่อพับแล้วให้เรากางออกนะครับ และพับเก็บเข้าไปด้านหลังนะครับ ทั้งสองข้างเหมือนเดิมเลยนะครับ จากนั้นเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราจะทำส่วนของกระดองแล้วนะครับ เป็นเหมือนเปลือกหอยนะครับ โดยการให้เราพับ พยายามพับตรงนี้นะครับ ให้เราพับมาด้านหน้านะครับ พับมาจนสุดนะครับ พับมาแล้วจากนั้นให้เราพยายามดึง ดึงด้านข้าง ตรงเส้นแบบด้านข้างที่มันเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ ให้เราดึงเพื่อให้มันกางป่องขึ้นและดูมีมิติสมจริงนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ขั้นตอนนี้จะยากหน่อยนะครับ และเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดในการพับหอยทากด้วยนะครับ สำหรับคนที่ทำชำนาญแล้วก็ยากเลยนะครับ ผมว่านะครับค่อยๆดึงไปนะครับ ค่อยๆทำไปได้นะครับ ใครที่กำลังหัดทำนะครับ ขั้นตอนนี้ยากมากเลยนะครับ ในขณะที่เราพยายามดึงนะครับ ให้เรา พยายามกดตรงนี้ลงด้วยนะครับ แต่ให้เรากางเยอะๆก่อนนะครับ ให้เราค่อยๆกางนะครับ กางให้มันป่องนะครับ อ่าผมก็เอา ความพองและป่องประมาณนี้นะครับ ให้เราพยายามพับมาด้านหน้าและกดลงเลยนะครับ แต่ไม่ต้องกดแรงมากนะครับ ให้มันเป็นทรงของเปลือกหอยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะทำส่วนของหัวกันนะครับ โดยการให้เราพับตรงนี้นะครับ พับไปและให้มันสอดเก็บเข้ากับ รูตรงนี้นะครับ ให้เราพับไปจนสุดเลยนะครับ และให้สอดเข้ากับรูนะครับ และพับเก็บนะครับ ต่อมาเราจะทำส่วนของตานะครับ ตาหอยทากนะครับ ให้เราพับ มาเป็นลักษณะเส้นตรงแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ และให้มันเป็นลักษณะแบบตั้งขึ้นนะครับ และให้เราพับเฉียงตรงนี้นะครับ พับไปครึ่งหนึ่งของความยาวทั้งหมดของมันเลยนะครับ และจากนั้นกางออก และให้เราใช้นิ้วสอด และดันด้านหลังของมันเพื่อพับเก็บได้เลยนะครับ ตามรอยที่เราพับนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าก็เป็นอันเสร็จนะครับ หอยทากของผมนะครับ แหมสวยงามมากและสมจริงมากเลยนะครับ อ่าอันนี้ตัวแรกของผมนะครับ อ่านี่นะครับ ผมก็เสียเวลาไปพอสมควรเลยนะครับ ในการทำกระดองของหอยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ การพับหอยทากนี่ถือว่ามีความละเอียดอ่อนมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่ทำชำนาญแล้วก็ยากพอสมควรนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ผมทำคลิปต่อๆไปได้ด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมและช่องใหม่ของผม Master Ice Craft ด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ